อย่าตายก่อนแล้ว
โอเคครับ
บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงาน N
มึงเลือกผิดคนละ
จำนวนทั้งหมดคือ 120 คน มีค่าเฉลี่ยคืออายุพนักงานคือ 25 ค่าเฉลี่ยคืออะไร x bar แต่ถ้าน้องๆก็ใช้เป็นตัวมิวก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ อันนั้นเดี๋ยวไปเรียนมหาลัยได้อยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วโจทย์บอกว่าอะไรอีก โจทย์บอกว่าพี่ครับ เขาพูดว่าค่าเฉลี่ยของอะไรนะ พนักงานชาย อ้าวแสดงว่าเนี่ยแบ่งก๊กที่ชื่อว่าชายกับผู้ชื่อว่าหญิง ง่ายมาก basic เลย อันนี้ก็คือ x bar ผู้ชาย 21 x bar ผู้หญิง 27 พี่จิวถามว่า n อ่ะเป็นของผู้หญิงนะ แล้ว n ควรจะต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ แนวใบ้คำแก้สมการ งั้นน้องๆจะต้องมี 2 อย่างที่ 2 อัน รู้จำนวนผู้หญิงยังไม่รู้ รู้จำนวนผู้ชายยังไม่รู้ แต่รู้ว่าทั้งหมดรวมกันต้องได้อะไร
120
120 แสดงว่าพี่ก็เลยบอกว่า n อันนี้พี่ใช้คำว่า n รวมแล้วกัน อันนี้คือ n หญิง โอเค แสดงว่าพี่ก็บอกว่า n รวมของพี่จิวก็คืออะไร n หญิงบวก n ชายปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าทั้งหมด 120แป๊บนึงนะพี่ขอแบ่งนี้ก่อน อันนี้ทั้งหมด 120 คน เกิดจากอะไรนะ n บวกกับ n ชายปะ
ใช่
n ในที่นี้ n ผู้หญิงเขาบอกให้ใช้เป็นตัวแปร n โอเคครับ งั้นแปลว่าพี่จิวก็อยากรู้ว่าถ้าจำนวนผู้ชายก็ต้องเป็นเท่าไหร่ บวกอยู่ยาข้างกันเป็นลบปะ
ครับ
ครับ
ก็คือเอาทั้งหมดลบกับของผู้หญิงออก ก็คือจะได้จำนวนผู้ชายครับ สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือ 120 ลบ n ครับ อันนี้คือจำนวน n ชายครับ <coughs> พี่พักไว้ก่อนรอ อันนี้คุณถูกไหม
<coughs> ไม่แน่ใจ
ลองดูก่อน หรือจะจดเพิ่มเติมก็ได้นะ
อ๋อพี่ครับ ผมงงครับเดี๋ยวผมขอแทรกแป๊บนึงครับเดี๋ยวลืมครับ ผมชอบงงว่าเวลาสถิติครับเวลาเขาไม่ได้กำหนดมาว่าเขาบอกให้หาค่าเฉลี่ยของอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าส่วน n นะครับ
แจกแจงหรือไม่แจกแจง
ไม่เออไม่ใช่หรอกอันนี้ง่ายๆเลยครับแบบส่วน n นะครับผมไม่รู้ว่า n มันคือจำนวนของไอ้ตัวเนี่ยเมื่อวานผมทำข้อสอบชุดหนึ่งเดี๋ยวพี่สอนต่อเลยกันนะผมขอหาแป๊บนึงนะ
หรือส่วน-1เนี่ยเหรอ
ใช่อ่าได้แล้วแต่กูงงว่าเดี๋ยวนึงนะ อยู่ในไหนวะ พี่สอนต่อก่อนก็ได้ครับ
โอเค ถ้างั้นพี่พูดต่อ หลังจากนั้นตรงนี้พี่ก็เลยได้ว่า จำนวนผู้ชายสูตรว่าอะไร ค่าเฉลี่ยรวม เพราะว่าในที่มีกี่กลุ่ม มี2กลุ่ม ชื่อผู้ชายกับผู้หญิง เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตร x bar รวมเท่ากับเลยนะ n 1 x bar 1 บวกด้วยเลยนะ n 2 x bar 2 ถ้ามี3กลุ่มก็จะบวก n 3 x bar 3 บวก n 4 x bar 4 ถ้ามีทั้งหมด4กลุ่ม5กลุ่มอะไรก็ว่ากันไป แต่นี่มีแค่2กลุ่ม ส่วนด้วย n 1บวก n 2ครับ x bar รวมเขาบอกว่า 25 กลุ่มที่1พี่ขอใช้เป็นผู้ชายแล้วกัน กลุ่มที่2ใช้ชื่อว่าผู้หญิง โอเคครับ n จำนวนผู้ชาย n 1เรารู้อย่าง รู้แล้วคือล่างซ้ายที่พี่จิวคิด 120 ลบ n x bar ชายคือ 21 โอเคครับ n 2ของพี่คือ n จากผู้หญิง แล้วไงต่อ ตรงนี้ผู้หญิงก็ได้เป็น 27 โอเคครับ ส่วนด้วย n รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ 120 คน แก้สมการหา n ให้พี่เลย ว่าได้เท่าไหร่ จบละ อย่างนี้จะเอาเพิ่มเติมไหม
เอาเลย
ผมขอ
ได้หมด
โอเคเดี๋ยว ไปนั่งหาเดี๋ยวพี่บอกเลขข้อให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
เนี่ยครับพี่
มันของพี่มันประมาณ100กว่าหน้าแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้น เชิญ
เดี๋ยวรอพี่อ่าน
อ่ะ ไม่เปิดมาเลย
เนี่ยครับ มันไม่มีอะไรเลยครับแต่ผมงงว่าผมเลยต้องคิดสองอันแล้วก็เลยคิดว่าอันนี้มันไม่น่าใช่อะครับ ผมงงว่ามันต้อง n มันคือ
กูบอกแล้วทำไมทำข้อนี้ไม่ได้ ตอนแรกอะคิด
จำนวนหนังสือ
อ๋อ
มาแล้วเว้ย
ดูที่ตัวหลัง
ตอนที่กูทำอะกูคิดได้แค่นี้เว้ย
จำนวนนักเรียนที่เป็นคนอันนี้เลขไม่เกี่ยว
แล้วกูอะ
ดูที่ด้านหลัง
ไม่รู้สูตรนี้
อันเนี้ย n คือทั้งหมด50 คนแปลว่าไอเนี้ย
ก็ไม่รู้ จริงไม่รู้ว่าทำได้เลยกูถาม
แต่กูอะมาแบบนี้เลยเว้ย
ฟอลลองดูง่ายๆนะ จำนวนที่ให้มา50 คนอันไหนที่รวมกันได้ 50อันนั้นแหละคือ
รูปเนี้ยคือรูปที่กูมาแล้ว
n
อ๋อ
แต่รูปเนี้ยคือกูไม่รู้
อันเนี้ยคือฝั่งนี้
ได้ขอบคุณครับ
เนี่ยครับถ้าอันเนี้ย
ดูอย่างนี้เลย
ตอนผมทำในข้อสอบผมได้รูปผมอะได้แบบนี้แล้ว แต่ถ้าไม่รู้สูตรก็คือจบเลยใช่ไหมพี่
ถูกมึงต้องท่องสูตร
นั่นไงกูว่า
ทำอะไรไม่ได้ต้องท่องสูตร โอเค
และสถิติ
อ่ะหารอยู่แยกข้างกลายเป็นคูณปะ
ครับ
สิ่งที่พี่จิวได้อันนี้ก็คูณโอ้โหคูณจริงๆจังๆเลยว่ะ กดให้หน่อย
หารสาม
หาร3ตลอดใช่ไหมงั้นแป๊บหนึ่ง โอเค เราเลือกวิธีการทอนเลขก่อนโอเคดีดีดี บวก 27n เนาะอ่ะ <coughs> พี่จิวใช้หาร3ตลอดก่อนโอเคใครจะคิดยังไงเชิญเลยนะ ตรงนี้พี่ตัดเหลือ40หาร3เหลือ7หาร3เหลือ9เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็น 1,000 เอา7ไปคูณ840ลบอะไรนะ 7n บวก 9n ป่ะ ฝั่งซ้ายได้เป็น160ฝั่งขวา 2n n เดียว80โอเคครับ ก็เลยตอบอยู่ในช่วงที่เป็น80ก็คือข้อ4ครับ โอเค อันนี้ไม่ยากไม่ยากพื้นฐาน เดี๋ยวเอาโจทย์ไปเพิ่ม
ถามลืมหมด
สถิติแป๊บนึงนะ ส่งไปให้ละโอเค
ครับ
เดี๋ยวพี่มาข้อให้เสร็จแล้วนะหมดละโอเค
เดี๋ยวผมขอจดตรงนี้นี่
โอเคตรงข้างหน้าเนาะ
อันนี้คืออันนี้กิจเรียนกับพี่ไม่ทัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่อันนั้นเป็นตะลุยโจทย์อันนี้คือไฟล์ที่พี่สอนเด็ก ปกติเลย แต่ว่ามันสอนประมาณใช้เวลาประมาณ เดือนครึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน180หน้ามันเป็นคณิตหนึ่งด้วยผสมแต่ว่าของเรามันคือ part หน้า คือโซนแรกเดี๋ยวพี่บอกหน้าให้
ไอ้กิจมีวิธีนะ
ว่าหน้าไหนที่มึงจะต้องไปทำไปอ่าน
ครับ
เพราะมันเป็นคณิตม.3ที่เอามาใช้ต่อจริงๆเป็นคณิตม.3คือมันเป็นเรียนต่อกัน
ขออนุญาตเขิน
แต่ว่ามันเพิ่มเติมลึกขึ้นลึกขึ้นได้อ่ะ โอเคเสร็จแล้วนะโอเคเรียบร้อย
อะไรเมื่อกี้